ฝั่งนี้ 7.5 กิโลกรัม ฝั่งนี้ 7.6 กิโลกรัม ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าราคามีความแตกต่างกันถึง 2 เท่าด้วยกัน เสียงแตกต่างกันหรือไม่ ติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ลำโพงนะครับที่มีราคาเริ่มต้นและราคาที่มันสูงขึ้นนะฮะแตกต่างกัน 2 เท่าเนี่ยนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกก็เลยหยิบยกมานะเป็นลำโพงคู่นี้นั่นเองท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ PROEL Free 1X เป็นลำโพงสัญชาติอิตาลีท่านผู้ชม Electro Voice Everse 8 เป็นลำโพงสัญชาติอเมริกาครับผมพูดถึงการเปรียบเทียบกันนะฮะในส่วนของดอกลำโพงกันบ้างท่านผู้ชม PROEL Free 1X ก่อนนะครับ จะ built-in นะครับมีวูฟเฟอร์ขนาด 6 นิ้วจำนวน 1 ดอกครับและมี tweeter 2 นิ้ว 3 ดอกนะที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับก็รวมทั้งหมดเนี่ย4ดอกด้วยกันนะครับให้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 400 วัตต์นะเป็นแอมป์ class D ท่านผู้ชม ในส่วนของ EV Evers 8 นะครับวูฟเฟอร์ขนาด 8 นิ้ว 1 ดอก และมีเสียงแหลม 1 ดอกนะทั้งหมดก็ 2 ดอกด้วยกันนะครับอันนี้ก็ให้กำลังขับอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับแล้วก็เป็นแอมป์ class D เหมือนกันนะครับในส่วนของมิกเซอร์ที่เขา built-in มาให้นะครับ PROEL Free 1X นะครับก็จะให้มิกเซอร์มาด้วยกัน 3 Channel ครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกนะฮะ select สัญญาณที่เข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นไมค์ หรือไลน์หรือเครื่องดนตรีนะครับและสามารถที่จะเพิ่ม reverb ให้เสียงร้องหรือให้คุณภาพของเสียงกีตาร์เครื่องดนตรีของเราเนี่ยไพเราะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะใช้งานแบบง่ายๆนะครับในส่วนของ EV Evers 8 บ้าง Built-in Mixer นะครับมาด้วยกัน 4 Channel นะครับซึ่งก็เป็นแจ็คแบบ combo นะฮะสามารถที่ใช้งานได้ทั้งไมค์ทั้งเครื่องดนตรีนะครับตัวนี้นะฮะจะปรับละเอียดหน่อยนะครับจะปรับแบบเป็นเหมือน mix ดิจิตอลนะท่านผู้ชมนะสามารถที่ปรับความละเอียดได้ เยอะมากๆนะครับในส่วนของ EQ นะครับในส่วนของ Effect ก็มีให้หลายตัวนะครับปรับแต่งเสียงได้แบบละเอียดมากๆแล้วก็มีบลูทูธด้วยและที่สำคัญก็จะมีนะครับเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับEV Quick Smart Mobile นะครับสามารถที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ควบคุม control แบบไร้สายนะฮะผ่านมือถือของเราได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ความสามารถที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวได้เวลาทดสอบแล้วไปลองรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบ one two
I'm on my way home to where I belong, to be with the ones I love. Gonna make my way for this holiday.
To celebrate and spend some time.
สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 one two
I'm on my way home to where I belong, to be with the ones I love. Gonna make my way for this holiday, to celebrate and spend some time.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคุณภาพเสียงทั้ง2รุ่นนะฮะต้องบอกว่าแน่นอนมีความแตกต่างนะครับแล้วก็หลายท่านพอรับฟังแล้วก็พอจะแยกออกนะครับว่า รุ่นนี้นะครับเสียงเป็นแบบนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งเสียงเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในส่วนของการทดลองทดสอบนะผมก็ใช้ในส่วนของแบตเตอรี่ที่เขา built in มาเลยนะครับไม่ได้เสียบปลั๊กไฟแต่อย่างใดพูดถึงแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชมในส่วนของ PROEL FreeOneX เนี่ยนะครับตามสเปคเนี่ยระบุว่าใช้งานได้ยาวนานประมาณ 10 ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับระดับของ volume นะฮะในส่วนของ EV Evers 8 นะฮะในสเปคระบุว่าใช้งานได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง เช่นเดียวกันครับ ขึ้นอยู่กับระดับความดังที่เราใช้งานนั่นเอง พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาอย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันถึง 2 เท่าท่านผู้ชมนะครับ อย่างตัว PROEL FreeOneX เนี่ยเป็น Portable นะครับ ที่เป็นลำโพงรุ่นราคาเริ่มต้นนะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 10,900 บาท รวมภาษีรวมจัดส่งท่านผู้ชม ส่วน EV Evers 8 นะครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 32,900 บาท รวมภาษีรวมจัดส่งสำหรับท่านใดที่ต้องการมาทดลองทดสอบคุณภาพเสียงนะฮะ product ทั้ง 2 รุ่นและรุ่นอื่นเนี่ยสามารถที่ walk in นะฮะมาที่ช็อปของเราได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมและทีมงานนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ท้ายนี้ฝากไว้เช่นเคยครับผมซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd.shop ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ